แกะกล่อง Mi 11 เครื่องศูนย์ไทยนะครับมาอยู่ในมือผมแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเสี่ยวมี่ประเทศไทยได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Mi 11 วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้างสเปคเป็นอย่างไรไปดูพร้อมกันเลยครับ จุดเด่นแรกเลยนะครับของ Mi 11 เนี่ยเรามาดูกันที่ตัวกล่องนะครับด้านบนสุดเนี่ยจะมีจุดเด่นอย่างแรกเลยของรุ่นนี้ก็คือเรื่องของการมาพร้อมกับกล้องนะครับเพราะบอกว่าตัวนี้มาพร้อมกับสโลแกนอย่างสมาร์ทโฟน flagship พร้อมกล้องระดับสตูดิโอเพราะฉะนั้นนี่เลยนะครับกล้องเขามีความละเอียดสูงถึงหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเป็นแบบ Ultra Clear Camera แล้วก็บริเวณด้านล่างนะครับตรงนี้น่าสนใจนอกจากจะรองรับ ห้าจี แล้วนะครับตัวลำโพงของรุ่นนี้ปรับแต่งโดย Harman Kardon นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ลำโพงชื่อดังแล้วกันนะครับรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องศูนย์ไทยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะรองรับการใช้งาน Google App นะครับ Google Service ต่างๆสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับไม่ต้องไปลงอะไรเพิ่มเติมเหมือนกับพวกเครื่องจีนอุปกรณ์เสริมนะครับที่มีมาให้ในเครื่องศูนย์ไทยอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัว เคส ที พี ยู นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เคส ที พี ยู ธรรมดามันเป็นเคส ที พี ยู แบบที่เคลือบตัวสารป้องกันแบคทีเรียมาด้วยนะครับเหมาะกับยุคโควิดนี้จะเป็นอย่างดีเลยนะครับมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเข็มจิ้มถาดซิมทีนี้เราก็มาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขามีกันทั้งหมดสองสีแต่ว่าสีที่ส่งมาให้ผมนะครับมีชื่อว่า Horizon Blue นะครับอ่ะเรามาดูจุดเด่นกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยก็คือตัวกล้อง Cinematic หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียงที่ปรับแต่งโดย Harman Kardon ตัวหน้าจอนะครับความละเอียด ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะ ตัวชิปตัวนี้น่าสนใจนะครับถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกในประเทศไทยเลยที่มาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับพร้อมกับตัวโมเด็ม Snapdragon เอ็กซ์ ห้าสิบ ซึ่งก็เป็นตัวโมเด็ม ห้าจี ที่เรียกได้ว่าประสิทธิภาพสูงสุดของ Snapdragon ณตอนนี้นะครับสุดท้ายก็คือระบบการชาร์จตัวนี้รองรับการชาร์จแบบมีสาย ห้าสิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ตัวอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับอะแดปเตอร์เป็นตัว จี เอ เอ็น นะครับเป็น gallium nitrate นะครับซึ่งรองรับการชาร์จเร็วนี่ให้มาเลยน้ำหนักของอะแดปเตอร์ค่อนข้างจะหนักเลยแต่ว่าขนาดมันอ่ะไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยี จี เอ เอ็น นั่นเองนะครับนี่นี้อะแดปเตอร์ก็อาจจะดูเหมือนกับไซส์ของสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยหนักนะครับน้ำหนักของอะแดปเตอร์หนักมากเลย อุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่ให้มาก็คือตัวสายชาร์จนะครับเป็นแบบ ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type A นะครับจะมีตัว connector ที่เป็นสีออกส้มๆหน่อยนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เขาประมาณนี้นะครับอุปกรณ์เสริมที่ให้แค่นี้หูฟังไม่แถมมาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่เคยแถมมาให้อยู่แล้วเนาะของเสี่ยวมี่นะอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับตัวเครื่องสีที่ผมได้รับมาที่บอกไปนะครับ Horizon Blue เดี๋ยวผมขอลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อน นี่นะครับสวยงามเป็นแบบกระจกแบบด้านนะครับไม่เก็บรอยนิ้วมือก็ถือว่าจริงๆมันเก็บไหมมันก็เก็บนะแต่ว่าดูแลรักษาง่ายกว่าแบบ glossy แน่นอนนะครับเราถูๆไปอาจจะยังไม่ค่อยขึ้นรอยนิ้วมือด้วยซ้ำไปนะครับสีค่อนข้างสวยนะครับไล่เฉดจากสีฟ้าลงมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆสวยงามนะครับเหมือนเป็นเหมือนประมาณเส้นขอบฟ้าแล้วกันตอนตอนเย็นๆประมาณนี้นะครับอุณหภูมิของสีจะเป็นประมาณนี้ตัวกระจกด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกแบบโค้งเล็กน้อยนะครับมันจะรับกับมือได้อย่างพอดีตัวกล้องตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับชุดกล้องสามตัวด้วยกันนะครับกล้องสามตัวเนี่ยมีเซ็นเซอร์หลักความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide Angle นะครับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวเลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล ทั้งหมดนี้นะครับกล้องของเขาเนี่ยทั้ง สาม ตัวนี้สามารถถ่ายด้วยโหมดกลางคืนได้ทั้งหมดนะครับมีแฟลชมาให้ ในตัวโมดูลกล้องเองนะครับมีข้อสังเกตเล็กน้อยคือ step ของการนูนมันไม่เท่ากันนะครับตัวโมดูลกล้องมันจะนูนมา step หนึ่งตัวกล้องที่เป็นตัว Ultra Wide กับตัวกล้องหลักก็จะนูนมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ่งสำคัญคือวงแหวนที่อยู่บริเวณรอบของตัวกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลมันก็จะนูนขึ้นมาอีก step หนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูผ่านๆอาจจะเหมือนว่าเอ๊ะโมดูลกล้องเขาบางแต่ว่าความจริงแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะหนาประมาณนึงเลยเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ Xiaomi แล้วก็มี ห้าจี นะครับเพราะว่ารุ่นนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี เรามาดูกันต่อที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้มีความบางเลย ก็คือเขาจะออกแบบมาให้ตัวกระจกหน้าจอมันอันดับแรกนะครับ คือกระจกหน้าจอมันเป็นแบบ curve display นะครับมันโค้งทั้งหมด สี่ ด้านแหละมันโค้งหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ด้านเลย ตรงนี้ก็เลยตัวเส้นขอบจะดูบาง มันเลยทำให้ตัวเครื่องดูเหมือนบาง แต่ว่าความจริงมันก็มีความหนาในระดับของสมาร์ทโฟน ปกติมาตรฐานทั่วไปไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวปุ่ม power นะครับ มีปุ่มปรับระดับเสียงมาให้ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับจะมี ไอ อาร์ Blaster มีไมโครโฟน แล้วก็มีตัวลำโพง แล้วก็ถ้าเกิดกล้องซูมมาดีๆนะครับ จะเห็นตัวโลโก้เลยว่า Sound by Harman Kardon นะครับ ก็คือตัวลำโพงตัวนี้เขาปรับแต่งกับทาง Harman Kardon มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลำโพงแบบสเตอริโอมีข้างบน และมีลำโพงข้างล่างนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็มีถาดใส่ซิมการ์ดมาให้นะครับ รองรับซิมการ์ดแบบ Nano SIM มาต่อกันที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้รองรับการปลดล็อกด้วยเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือที่อยู่ใต้หน้าจอ และแน่นอนว่ามันรองรับการปลดล็อกตัวเครื่องด้วยการสแกนใบหน้าด้วยนะครับ ด้านหน้าเราจะเห็นว่าเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะมีความสวยงามเลยนะครับ ขอบจอบางมาก เพราะว่ามันเป็นขอบ curve นะครับ มันก็เลยทำให้ด้านข้างเนี่ยแทบไม่มีขอบอยู่แล้ว ด้านบนด้านล่างมีขอบบริเวณแค่ตรงบริเวณมุมนิดเดียวนั่นเองนะครับ ที่เหลือด้านบนขอบบนล่างนี้ ถือว่าออกแบบมาได้บางมาก ตัวหน้าจอตรงนี้มีความน่าสนใจนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ AMOLED Display นะครับ เป็น Quad Curve Display แล้วกัน ก็คือโค้งสี่ด้าน ส่วนเรื่องความทนทานนะครับ ตัวกระจกหน้าจอตรงนี้ใช้ Corning Gorilla Glass Victus นะครับ หรือว่า Gorilla Glass เจ็ด ที่เคยใช้อยู่ในรุ่นเรือธงของสมาร์ทโฟนหลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็มาใส่ในรุ่นนี้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้ความละเอียดสูงถึง ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus เลยนะครับ แล้วก็รองรับอัตรา refresh rate สูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ต่อให้เราเปิดความละเอียดสุด ก็ยังสามารถใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ จะเห็นว่าปัดหน้าจอค่อนข้างที่จะมีความลื่นไหลมากๆนะครับ นี่ นี่นะผมจะลองปัดหน้าจอให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันลื่นแบบนี้นี่เองนะครับ นี่ ส่วนเรื่องของชิปประมวลผลนะครับ แน่นอนว่าเป็นรุ่นเรือธงแบบนี้นะครับ Mi สิบเอ็ด มาพร้อมกับชิปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซ็ตรุ่นเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Qualcomm เลย แล้วก็เป็นรุ่นแรกในไทยนะครับที่เอาเข้ามา ตัวนี้นะครับเป็นชิปเซตแบบ ห้า นาโนเมตรแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าคู่สู้กับคู่แข่งอย่าง Apple เอ สิบสี่ หรือว่า Exynos สองพันหนึ่งร้อย ได้สบายๆเลยนะครับ มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ความจุในตัวเครื่องมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ตัวแรมเนี่ยเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ส่วนตัวความจุตัว storage นะครับเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ไม่รองรับการเพิ่ม micro เอส ดี card นะครับก็ซื้อความจุเท่าไหร่ก็ต้องใช้งานเท่านั้น รองรับการใช้งาน ห้าจี นะครับนี่ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวบริเวณด้านหน้าผมลืมบอกไป ตัวกล้องหน้าตรงนี้นะครับเป็นกล้องหน้าที่ฝังอยู่ใต้หน้าจอ ความละเอียดสูงอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับมีโหมดถ่ายภาพมาให้ใช้งานค่อนข้างที่จะมากมายเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จนะครับอย่างที่บอกไปชาร์จแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จแบบมีสาย ห้าสิบห้า วัตต์ อีกทั้งยังรองรับการทำ reverse charge นะครับที่ สิบ วัตต์อีกด้วย ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง นะครับ based on Android เวอร์ชันสิบ นะครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยที่ผมเห็นก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันที่เป็นแอปที่มันติดกับเครื่องมาเนี่ยเขาใส่มาให้เนี่ยเท่ากับว่าแทบไม่มีแอปขยะเพิ่มเติมเลย เต็มที่ก็จะมีอยู่ประมาณ หก แอปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นี้ก็เรียกได้ว่าแทบจะใช้งานกันหมดอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือไม่มีเลยนะครับ นี้ผมโหลดเพิ่มทีหลังทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้มันดูมีความ light มีความที่จะทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในตัว เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง ตัวนี้สำหรับคลิปแกะกล่องนะครับ Mi สิบเอ็ด สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางเสี่ยวมี่ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรอยากให้เราเอา Mi สิบเอ็ด ไปเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนรุ่นไหน คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ